หรือมันเป็นเพราะว่า คนที่มีต้นทุนในสังคม คนที่มีเงินคนที่มีชื่อเสียง อยู่เป็นและไม่ทำอะไรเลยสังคมจึงเดินมาถึงนี่ หรือมันเป็นเพราะว่า หัวใจของเราถูกโบยตีด้วยแส้แห่งความยุติธรรมจนมันด้านชาไปหมดแล้วจึงไม่รู้สึกรู้สาอะไร พวกเขาห่วงใยพวกเขาในฐานะคนในสังคมในฐานะเพื่อนมนุษย์เหมือนกันเราจึงอยู่ไม่เป็น นั่นคือจุดเริ่มต้นนั่นคือความหมายของการดำรงอยู่มันเกิดจากความรัก ลองถามตัวเองดูเราเดินออกจากห้องนี้ไปทุกท่านครับ คุณเห็นอะไร คุณเห็นคนขับรถแท็กซี่ที่ทำงานขับรถวันละ 14-15 ชั่วโมง เพียงหวังที่จะส่ง ให้ลูกของตัวเองมีการศึกษาที่ดี เราเห็นคนภูเขา ที่เติบโตมาทั้งชีวิตเข้าไม่ถึงถนนเข้าไม่ถึงน้ำเข้าไม่ถึงไฟเข้าไม่ถึงโรงพยาบาล เราเห็นพ่อแม่ ที่ไม่มีเงินจ่ายให้เจ้าหน้าที่ลูกต้องไปวัดดวงจับใบดำใบแดงแล้วสุดท้าย ถูกซ้อมทรมานตายในค่ายทหารโดยไม่มีใครถูกลงโทษเราเห็นหัวใจที่แตกสลายของเขา เราเห็นอะไร เราเห็นคนตกงาน เราเห็นความลำบาก เราเห็นชีวิตที่อัตคัดขัดสนข้างนอกนั่น คำถามคือ เราได้ยินเรื่องราวของพวกเขาแล้ว เราร้องไห้บ้างไหม เราได้ยิน ชีวิต เรื่องราวของชีวิตของพวกเขาแล้ว เราจะยังปล่อยให้พวกเขาดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตดิ้นรนต่อสู้กับระบบ ที่ไม่เป็นธรรม อย่างเดียวดายหรือไม่ หรือมันเป็นเพราะว่า คนที่มีต้นทุนในสังคม คนที่มีเงินคนที่มีชื่อเสียง อยู่เป็นและไม่ทำอะไรเลยสังคมจึงเดินมาถึงนี่ หรือมันเป็นเพราะว่า หัวใจของเราถูกโบยตีด้วยแส้แห่งความยุติธรรมจนมันด้านชาไปหมดแล้วจึงไม่รู้สึกรู้สาอะไร หรือมันเป็น เพราะว่าพวกเราอยู่เป็น หัวใจของพวกเรา มันด้านชามันชาชินขนาดนั้นหรือเปล่า หัวใจของพวกเรามันเย็นยะเยือกขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ หัวใจของพวกเรายังอุ่นอยู่ หัวใจของพวกเรายังมีเลือดมีเนื้อทำให้เราเข้าใจความรู้สึกทำให้เราเห็นใจเพื่อนมนุษย์ทำให้เราอยากจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเพราะเรารู้ว่าเราคือคนในสังคมเดียวกันเราสามารถแบ่งทุกข์เราสามารถเฉลี่ยสุขกันได้ หัวใจของเรา ยังมีเลือดมีเนื้อ นั่นคือสิ่งที่เราเชื่อ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ การเกิดขึ้นและการดำรงอยู่ของพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้เริ่มต้นจากความเกลียดชัง แต่เริ่มต้นจากความรัก รักในเพื่อนมนุษย์รักใน คนในสังคมเดียวกันที่อยู่ในประเทศเดียวกัน และด้วยความรักนั้นจึงก่อเกิดเป็นการเดินทางแห่งนี้ จึงก่อเกิดเป็นถนนสายนี้ขึ้น หลายคนบอกว่า พวกเรา หัวรุนแรงเกินไปหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงที่ เราเสนอ จะทำให้ สังคมมันพังเพราะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป ผมอยากให้พวกเราย้อนกลับมาดูครับทุกท่าน ผมอยากให้พวกเราย้อนกลับมาดู มองไปดูโลกข้างนอกนั่น คุณเห็นความเร็วของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือเปล่า คุณเห็นความเร็วของการเปลี่ยนแปลง ของโลกมนุษย์หรือเปล่าคุณเห็นความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า คุณเห็นความยากจนคุณเห็นความอัตคัดหรือเปล่า สิ่งที่เราต้องกลัวในวันนี้ ไม่ใช่กลัวว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือถ้าเรายังอยู่เป็นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะสายเกินการครับ